สวัสดีครับพบกับรายการ The Connection Tour นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับผมใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวหน้าถนนที่มีชื่อว่าถนนศรีวิชัยนะครับผมตามมาเลยครับผม
เพื่อความเป็นสิริมงคล เรามาไหว้ครูบาศรีวิชัยกันก่อน ครูบาศรีวิชัยได้ชื่อว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนา ท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ อันเป็นที่มาของชื่อถนนศรีวิชัย ซึ่งณอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแห่งนี้ เป็นที่ลงจอบแรกเมื่อครั้งทำทางขึ้นดอยสุเทพ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
หลังจากที่เราได้ไหว้ครูบาศรีวิชัยเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดผาลาดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวัดผาลาดมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพวกเราตามกันมาเลย ที่วัดผาลาดนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ซึ่งแต่ก่อนวัดนี้นะครับเคยเป็น ที่พักระหว่างทางของคนงานที่ทำทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถของวัดนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนได้รับสถาปัตยกรรมมาจากของฮินดูนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสำหรับวัดผาลาดของเราครับเอ่อเสร็จแล้วสถานที่ต่อไปคือเราจะไปที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวพิธีกรเกษมน้อยแกนครับจะเป็นผู้นำท่านผู้ชมไปชมวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับไปกันเลย Come on please.
สวัสดีครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ คือวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ จากการเดินทางนี่คือเราแวะจาก ครูบาศรีวิชัย แล้วก็เราก็ขึ้นมาจากพระธาตุดอยสุเทพ ห่างระดับห่างจากน้ำทะเลหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ และการเดินทางนะครับ ระหว่างทางจะชมแวะชมธรรมชาติ ชมวิวของตัวเมืองเชียงใหม่อะไรแบบนี้นะครับ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นี่คือ เป็นสถานที่รวบรวม ดึงดูดของเชียงใหม่เป็นแบบว่าขึ้นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ โดยทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพจะมีพญานาคอยู่สองตัวคู่ขนานเรียงรายจนสุดทางนะครับ และยังมีชาวจีนหรือชาวต่างชาติได้เรียกขานวัดนี้ว่าวัดมังกรคู่นะครับ เราไปเดินด้วยกันเลยนะครับ มาเลยครับ จุดจุดนี้นะครับคือสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ก็คือจะขึ้นไปไหว้หรือสักการะพระบรมราพระบรมพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็จะต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ โดยโดยราคาตั๋วนี่คือ สามสิบ บาทนะครับสำหรับชาวต่างชาติ แต่สำหรับคนไทยนะครับฟรีนะครับงานนี้ครับฟรี และด้านหลังผมนะครับจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพอย่างที่เห็นครับ ด้วยมีความสวยงาม อย่างล้นหลาม และโดยสถาปัตยกรรมจากไทยและพม่านะครับผสมกัน โดยที่มีชาวเชียงใหม่หรือคนเชียงใหม่คนเมืองเนี่ยโดยให้ความศรัทธาและเลื่อมใสในพระพระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ จากนั้นก็คือตามผมมาเลยครับเราไปไหว้พระธาตุพร้อมกัน จากที่เราชมความสวยงามของวัดพระธาตุดอยดอยสุเทพเสร็จนะครับ เราก็เดินทางขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์นะครับ โดยการโดยพระตำหนักภูพิงนะครับ โดยจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปชมนะครับ เราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ โดยการซื้อตั๋วจะแบ่งเป็นสามประเภท จะมีเด็กราคา สิบ บาท ผู้ใหญ่ราคา ยี่สิบ บาท และชาวต่างชาติราคา ห้าสิบ บาทนะครับ
สาม สอง หนึ่ง
และนี่นะครับสำหรับตั๋วที่ผมไปซื้อมาเมื่อกี้สำหรับของผมนี่คือสำหรับผู้ใหญ่ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาเจอป้ายนะครับ คือป้ายนี่คือทางด้านขวาของผมนี่คือจะไปทางพระตำหนักภูพิง และส่วนด้านซ้ายของผมนี่คือจะไปทางสวนกุหลาบและปีกสวนนะครับ เราไปชมสวนกุหลาบกันเลยกันนะครับ หน้าสวนกุหลาบแห่งนี้รายล้อมไปด้วยกุหลาบนานาชนิดที่แย้มบานรอรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชม ถัดจากสวนกุหลาบก็มีเรือนปีกไม้ ซึ่งประดับประดาไปด้วยกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์
เมื่อชมดอกไม้กันเสร็จ เราก็มายังพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ อันเป็นที่ประทับพักแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี ซึ่งรายล้อมไปด้วยการตกแต่งจากพันไม้ที่สวยงาม จากนั้นเราก็ขึ้นไปยังอ่างเก็บน้ำ ระหว่างทางเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติจากสวนเฟิร์นและพลับพลาผาหมอนที่อยู่ท่ามกลางสวนป่า
ตรงนี้เรามาอยู่ที่ศาลาหรือพระตำหนักเล็กนะครับสำหรับ สมเด็จพระ ราชินีนะครับ จะมาเสวยพระกยาน้ำ
อ่างเก็บน้ำมีชื่อว่าทิพย์ธาราแห่งปวงชน ซึ่งทาง ททท และสำนักพระราชวังได้สร้างถวายแด่สมเด็จพระราชินี สื่อถึงความเมตตาของพระองค์ที่เปรียบดั่งสายน้ำที่มีแก่ปวงชนชาวไทย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารไทยนะอย่างเช่นจะมีอาหารอย่างเช่นผัดไทยกุ้งสดนะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงเช่นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็จะมีส้มนะครับ แล้วก็จะมีสลัด เป็นอาหารตามสั่ง แล้วก็มีกาแฟก็เป็นกาแฟก็เป็นอเมริกาจากโครงการหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทำขึ้นที่เชียงใหม่ครับ
ถัดจากอ่างเก็บน้ำ ก็จะเป็นพระตำหนักพฤกษาวิสุทธิคุณ เป็นสถาปัตยกรรมภาคกลางผสมภาคเหนือ เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริปเที่ยวของเราวันนี้หวังว่าท่านคงได้ความสนุกและความบันเทิงไปพร้อมกับสำหรับทริปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ